สวัสดีค่ะ ครัวอ๋อยเองค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาทำผัดไทยเนื้อปูระยองกันนะคะ จะแตกต่างจากผัดไทยปกติธรรมดาตรงที่ว่าเราจะต้องโขลกเครื่องแกงนะคะ แล้วนำไปผัดถึงค่อยปรุงเป็นน้ำซอสสำหรับผัดไทยนะคะพริกแห้งนะคะ คุณผู้ชมเอาเมล็ดออกแล้วก็ไปแช่น้ำจนนุ่มนะคะ มาค่ะเรามาโขลกเครื่องแกงกันนะคะ ก็จะมีพริกแห้งนะคะ แช่น้ำจนนุ่มออยใช้ทั้งหมดเนี่ยก็คือห้าเม็ดนะคะ เดี๋ยวเราโขลกตรงนี้ให้ละเอียดก่อน ใส่เกลือลงไปนะคะหนึ่งช้อนชา ใส่หอมแดงซอยลงไปค่ะห้าหัว เสร็จแล้วใส่กระเทียมไทยแกะเปลือกไปนะคะสิบห้ากลีบค่ะ ให้ได้อย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำเครื่องตรงนี้ไปผัดกันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะสองช้อนโต๊ะค่ะ เปิดไฟปานกลางเลยนะคะ ใส่พริกแกงที่เราโขลกเมื่อกี้ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดเครื่องแกงตรงนี้นะให้หอมเลยนะคะ หอมแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ครึ่งถ้วยค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ เศษหนึ่งส่วนสามถ้วย น้ำตาลละลายแล้วพอเลยค่ะ ซอสตรงนี้เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผัดไทยกันแล้วนะคะ ก็เปิดไฟปานกลางนะคะ ค่อนไปทางแรงนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวออยใส่ น้ำมันไปนะคะสองช้อนโต๊ะค่ะ เส้นเล็กสำหรับผัดไทยนะคะ คุณผู้ชมนำไปล้างน้ำให้เขานุ่มขึ้นนิดนึงนะคะออยใช้ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะ ใส่เส้นลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปครึ่งถ้วยนะคะ ให้เขานุ่มนิดนึง เราต้องผัดเส้นเนี่ยให้นุ่มก่อนนะคะ แล้วเราถึงค่อยใส่ซอสผัดไทย อ๋อ ถ้าคุณผู้ชมใส่ซอสตั้งแต่แรกเลยเนี่ย เส้นเราจะไม่นิ่มแล้วนะคะ เพราะตัวของน้ำตาลเนี่ยเขาจะไปรัดเส้นเนี่ย ทำให้เส้นเนี่ยมีความสุกยากขึ้น อันนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าเส้นเราเนี่ยจับกลุ่มกันเป็นก้อนขึ้นเนี่ยแสดงว่าเส้นเราเริ่มนุ่มแล้วก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจจะใส่น้ำซอสผัดไทยลงไปเลยนะคะ ก็ใช้ทั้งหมดครึ่งถ้วยค่ะ
ก็ประมาณครึ่งหนึ่งของซอสที่เราทำไว้นะคะ
พยายามยีเส้นเขาเนี่ยให้แตกเพื่อจะให้น้ำซอสเราเนี่ย คลุกกับเส้นให้ทั่วนะคะ ใส่เนื้อปูก้อนลงไปนะคะ อ๋อยใช้ทั้งหมดครึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ สองช้อนชาค่ะ คลุกเลยค่ะ ใบกุ้ยช่ายนะคะ แล้วก็ถั่วงอกค่ะ แล้วแต่คุณผู้ชมชอบเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดไฟได้เลย ไปจัดใส่จานทานกันเลยค่ะ ตักใส่จานเรียบร้อยทานคู่กับก้านกุ้ยช่ายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ถั่วลิสงนะคะคั่วป่นโรยไปข้างหน้าเลย แล้วก็ถั่วงอกนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดไทยเนื้อปูระยองค่ะ
สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆต้องที่ครัวอ๋อยเองนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ